ที่เราพูดกันว่า10ปี10ปีเนี่ยมันคือที่ดินแบบเป็นกรรมสิทธิ์ เวลาถ้าดูโฉนดที่ดินมันจะเป็นครุฑสีแดง เขาเรียกว่าโฉนดแดงซึ่งเนี่ยแหละปัญหาของโฉนดเขียวโฉนดเขียวคือเหมือนเป็นสิทธิในการทำประโยชน์ในที่ดิน แล้วที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือว่ามีคู่กรณีสองฝั่งอากูแล้วก็ฝั่งที่ไปยึดบ้านเขาเช่นเดียวกันกับเรื่องราวปัญหาขัดแย้งเนี่ยมันก็แบ่งเป็น2รอบ รอบแรกพูดคุยกันเหมือนจะจบก็คือปีที่แล้วประมาณเดือนกันยาที่ก็ออกรายการโหนกระแสคุยกันคุณนุก็ตกลงว่าโอเคอาจจะคืนบ้านและตกลงว่าจะไม่ไปเก็บค่าต่อเติมค่าหลังคาไม่เอา แล้วก็ยอมรับอ่ะยอมแต่โดยดีอะถ้าดำเนินคดีอะไรฉันยอมหมดฉันไม่สู้เหมือนจะจบทุกคนก็คิดว่ามันจบแล้วแหละยอมรับผิดก็โดนทัวร์ลงไปก็ย้ายออกจริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็เข้าไปเช็คในบ้านก็โล่งในบ้านโล่งจะเห็นว่าเขาถ่ายรูปแล้วก็โล่ง แล้วก็มีการล็อกกุญแจคล้องกุญแจอย่างแน่นหนาเพื่อจะได้ไม่เข้าไปอีก มันควรจะจบไม่จบฮะหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่เดือนพอมาเดือนธันวาเนี่ย บุกเข้าไปเฉยเลยรอบนี้หนักกว่าเดิมมากตัดกุญแจเข้าไปแล้วก็ติดป้ายขายไก่ บนบ้านเลยแล้วก็เห็นว่ามีเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปอ้างอิงตามข้อมูลในโหนกระแสที่ทนายฝั่งของอากูเนี่ยเขาเล่าทนายผู้หญิงนะเขาก็บอกว่าเนี่ยตัดเสร็จมีการย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าไป การกระทำแบบนี้การติดป้ายการเข้าไปใช้ชีวิตเนี่ยมันชัดเจนว่าคุณพยายามจะใช้ข้อกฎหมายเรื่องของครอบครองปรปักษ์คือเรื่องนี้เนี่ยครอบครองปรปักษ์ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมีสื่อถามแล้วสื่อก็ถามว่าเฮ้ยคุณจะใช้ข้อกฎหมายนี้ไหมเพราะมันมีข่าวแว่วๆมา แต่เขาก็ไม่ใช้นะคุณนุก็บอกไม่ใช้แต่รอบนี้ใช้ฮะเพียงแต่ว่าคุณนุไม่เกี่ยวนะคุณนุไม่ได้ใช้ยื่นฟ้องแต่เป็นพี่สาวหรือว่าเห็นว่าเป็นแม่บ้านเขาเรียกว่าแม่บ้านก็คือพี่สาวคุณนุ ใช้เรื่องนี้ข้อกฎหมายตรงนี้เข้าไปสู้ก็เลยไม่รู้ว่าที่พี่สาวเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องเรื่องครอบครองปรปักษ์เพราะว่า คุณนุไม่สามารถฟ้องได้แล้วไม่สามารถสู้เพราะว่าคุณนุออกคุยสัมภาษณ์ในรายการให้สัมภาษณ์ว่าจะคืนแต่ว่าคุณเจตนาคือจะคืนก็เลยไม่สามารถยื่นฟ้องเรื่องปรปักษ์ได้หรือไม่ใช่หรือไม่ แต่พี่สาวไงพี่สาวไม่เคยพูดพี่สาวก็เลยสามารถใช้ตัวเองเนี่ยในการสู้ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่สาวเจตนาของตัวเองหรือว่าทนาย ที่ทนายพยายามจะกดดันให้ทำแบบนี้ยุให้ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าอิงตามทนายเดชาเคยโพสต์ว่าโดนกดดันแล้วรวมถึงว่ามันมีคลิปเสียงออกมาที่คุณนุโทรคุยกับอากูเนี่ยแล้วก็เล่าให้อากูฟังว่า นุเนี่ยอยากจะจบแล้วนุกราบขอให้ทนายเนี่ยถอนฟ้องถอนเรื่องของครอบครองปรปักษ์แต่ก็ไม่ถอนสักทีจนถึงวันนี้ยังไม่ถอนแต่เห็นมีข่าวว่าเดี๋ยวจะถอนแล้วมันยังมีประเด็นเรื่องของการครอบครองแบบต่อเนื่อง ตามที่อาจารย์ปรเมศพูดในรายการโหนกระแสเนี่ยเขาก็อาจารย์ปรเมศบอกว่าการจะยึดของครอบครองให้มันครบ10ปีคุณต้องครอบครองต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมอ่านข้อกฎหมายไม่ได้เจอ ระบุชัดเจนแบบนี้แต่เวลาตัดสินอาจจะอิงตามแบบนี้ก็ได้ ก็ถ้าไม่ต่อเนื่องสามารถสะสมกับอันเก่าได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ไม่นอนแต่ถ้าอิงตามอาจารย์ปรเมศก็คือต้องต่อเนื่อง แล้วถามว่ามันไม่ต่อเนื่องยังไงไม่ต่อเนื่องก็คือตอนนั้นที่บอกว่าจะย้ายออกแล้วก็ย้ายไปแล้วเจ้าของบ้านก็เข้าไปคล้องกุญแจเข้าไปถ่ายรูปว่าบ้านมันโล่งไม่มีใครอยู่ แต่เนี่ยแหละปัญหาหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่เดือนขนโซฟาขนอะไรกลับเข้ามาใช้ชีวิตในนี้ มันก็เลยเจตนาชัด ทีนี้ถ้าเรามาดูจาก Google Street View มันก็จะสอดคล้องมากเหมือนว่า Google เนี่ยจะรู้ว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องใช้หลักฐาน Google ก็ไปถ่ายช่วงนั้นพอดีเว้นช่วงเว้นช่วงแล้วก็ถ่ายในช่วงนั้นพอดีก็คือตอนที่ไปยึดครองบ้านเขาตอนที่ย้ายออกแล้วก็มาถึงอีกตอนที่เข้าไปใหม่แล้วติดป้ายเห็นไหมฮะ Google เก็บหมดเลยได้หมดเลยซึ่งพวกนี้เป็นหลักฐานที่ดีมากชั้นดีและเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราจะมาเล่ากันว่าทำไม Google เข้าไปได้ถ่ายได้ยังไงทั้งที่นี่เป็นหมู่บ้านจริงๆมันก็มีประเด็นอีกแล้ว Google Street View เนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐานได้อย่างดีมันก็จะพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้คุณย้ายออกคุณกำลังย้ายเข้าเพราะเพียงแค่ว่าคุณอยากสู้ประเด็นนี้ คุณก็เลยดูมันไม่ธรรมชาติอะไม่รอบคอบ ออกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็บ้านโล่งแล้วมีหลักฐานแล้วแต่ไม่มี Google ถ่ายว่าคุณก็ย้ายออกไปแล้วแล้วอยู่ๆคุณมาติดป้ายแล้วคุณติดป้ายในแบบที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ตอนก่อนหน้าที่คุณเข้าไปยึดครองเนี่ยไม่มีป้ายไม่มีอะไรเวอร์วังประกาศชัด ก็ใช้ชีวิตปกติถ้าคุณทำแบบนั้นต่อไปมันจะเนียนแต่พอคุณมาติดป้าย เพื่ออะไรเพื่อเข้าข้อกฎหมายหรือไม่ว่าฉันก็ยึดครองจนเข้าใจว่ามันเป็นของฉัน ทีนี้มันก็เลยโยงมาถึงเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ที่หลายๆคนพูดถึงสื่อเขาก็มีอธิบายความหมายผมจะอธิบายในมุมของผมนะ ครอบครองปรปักษ์เท่าที่ผมไปดูคำว่าปรปักษ์มันหมายถึงแบบคู่อาริศัตรูฝ่ายตรงข้าม ก็ความหมายเดียวกับปฏิปักษ์ ครอบครองปรปักษ์ครอบครองบ้านของศัตรูครอบครองพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เท่าที่อ่านมาเนี่ยมันดูเป็นกฎหมายที่ใช้ศัพท์เก่าเป็นกฎหมายเก่ามากนั่นแหละ ซึ่งมันก็แน่นอนผมก็คิดเสมอเฮ้ยมันต้องมีเหตุผลแหละมันต้องมีอะไรถึงทำได้เพราะว่ามันต้องออกจากสภาไม่ใช่อยู่ๆใครจะร่างก็ได้ ก็เลยต้องมีเหตุผลก็เลยคิดไปว่าเฮ้ย อย่างแรกถ้ามันเป็นสงครามกันสมมุติเราสงครามเรายึดอีกประเทศหนึ่งมาได้ เราเอาคนของเราเข้าไปอยู่10 ปีจบกฎหมายรองรับแล้วอีกฝั่งจะมาอ้างอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายไงกฎหมายมันรองรับแล้วนะคนในประเทศเราเข้าไปยึดครองแล้วอะไรแบบนั้นนั่นคืออย่างแรกอย่างที่2คือเรื่องของการใช้ประโยชน์ในที่ดินอันนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่งั้นแบบนี้คนรวยหรือคนเกิดก่อนแล้วมีตังค์เนี่ยเหมาหมดก็ซื้อครอบครองได้ง่ายมากเหมาหมดเงินเยอะได้เปรียบก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เกิดทีหลังหรือคนที่ไม่มีเงินเนี่ยจะลำบากเพราะ ซื้อไม่ไหวที่ดินไม่ไหวแถมหลายคนซื้อเพื่อเก็งกำไรเพื่อขายต่อแล้วคนซื้อต่อจะมีตังค์ที่ไหนมาซื้อถ้ามันเก็งกำไรแล้วราคามันสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละกฎหมายก็เลยมีกำหนดตรงนี้ผมว่าตรงนี้มีเหตุผลเพราะคุณซื้อไว้เก็งกำไร แต่คุณไม่ทำประโยชน์อะคุณเอาแต่เก็งกำไรมันไม่เกิดมูลค่าที่แท้จริง ก็เลยกลายเป็นว่ากฎหมายจะกำหนดแบบนี้ว่า 10 ปี แต่มันก็มีอีกมันมีแยกอีกว่าไอ้10 ปีกับ 1 ปีมันมีแบบ 1 ปีนะ แล้วแต่โฉนดที่ดินที่เราพูดกันว่า 10 ปี 10 ปีเนี่ยมันคือที่ดินแบบเป็นกรรมสิทธิ์ เวลาถ้าดูโฉนดที่ดินมันจะเป็นครุฑสีแดง เขาเรียกว่าโฉนดแดง โฉนดแดงนี้คือนส4นส4คือกรรมสิทธิ์หมายถึงว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งแน่นอนบ้านโครงการจัดสรรบ้านแบบเนี้ยทาวน์โฮมบ้านเดียว ส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นแบบกรรมสิทธิ์อยู่แล้ว เป็นเจ้าของที่ดินเลย ต่างจังหวัดที่ดินเปล่ามากมายก็มักจะเป็นครุฑสีเขียว ก็หรือว่าเรียกว่าแบบโฉนดเขียว ซึ่งเนี่ยแหละปัญหาของโฉนดเขียวโฉนดเขียวคือเหมือนเป็นสิทธิในการทำประโยชน์ในที่ดิน ใช้ประโยชน์ในที่ดินเนี่ยแหละถ้ามีคนมายึดที่ดินคุณ ใช้แล้วทำประโยชน์แล้วครบ1 ปี เป็นของเขาเลย คุณไม่มีสิทธิ์ในนั้นแล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะมีสิทธิ์เวลาเห็นเขามายึดคุณต้องอยู่ที่นั่น ภายใน1 ปีเนี่ยต้องยื่นฟ้องต่อศาล แต่ต่างกันเห็นไหมอันนั้นคือทำประโยชน์ในที่ดิน ใครสามารถทำประโยชน์ในที่ดิน และอีกฝั่งทิ้งไปแล้ว1 ปี คุณเป็นเจ้าของได้เลย แต่โฉนดแดงไม่เหมือนกัน เพราะนี่คือกรรมสิทธิ์หมายความว่าซื้อมา เป็นของตัวเองแล้ว ก็ยังให้เวลานะยังเป็น10 ปี ซึ่ง10 ปีก็ถือว่านานมาก เพราะถ้าคุณทิ้งไว้เป็น10 ปีแปลว่าก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แล้วอีกจุดสำคัญก็คือว่ากฎหมายก็อธิบายว่าการครอบครองปรปักษ์เนี่ยต้องไม่เป็นการพิพาทไม่เป็นการแอบเข้า ไม่เป็นการลักลอบ ก็คือคุณต้องเข้าไปแบบสง่าผ่าเผยอ่ะ คุณเข้าไปโดยที่คุณมั่นใจว่านี่คือของคุณ เห็นไหมกฎหมายจะชอบสื่อถึงเจตนา เจตนาคุณก็คือมองว่าเป็นของคุณ มันก็ควรจะได้ แต่ถ้าสมมติคุณรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณแอบแอบหลบหลบซ่อนๆเนี่ย แปลว่าคุณรู้อยู่แล้วนี่ไม่ใช่ของคุณ นี่เป็นที่ที่มีเจ้าของ แปลว่าคุณเจตนาไม่ดี แต่ถ้าคุณเข้าไปเห็นว่าไม่มีใครทำประโยชน์ในที่ดินนี้ คุณก็นึกว่ามันเป็นที่ว่างเปล่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของ คุณก็เข้าไป อันนั้นครบ10 ปีก็ได้ ถ้าเป็นโฉนดแดงนะที่คุยกันเนี่ยก็คือ10 ปี หรือต้องไม่เป็นการทะเลาะกัน ไม่เป็นการพิพาทหมายความว่าเจ้าของเดิมเนี่ยไม่อยู่เลย เขาไม่มาโต้แย้ง ไม่มาเห็นคุณ ไม่มาเรียกตำรวจมาจับคุณ อันนั้นไม่มีปัญหา ในกฎหมายเขียนว่าอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นบ้านต้องเป็นที่ดินเปล่า เพราะฉะนั้นโอเคบ้านอาจจะใช้ได้ แต่ถ้าอิงตามแบบคนทั่วไปอะวิญญูชนทั่วไปเนี่ย เรามองไปที่บ้าน เราก็ต้องมองมันคือบ้าน บ้านแปลว่ามันต้องมีเจ้าของ แล้วเราเข้าไปเนี่ย ก็ต้องกังวลอะเพราะรู้อยู่แล้วเป็นเจ้าของ แต่ถ้าสมมติโอเค คุณมั่นใจมาก ไม่มีเจ้าของแน่ๆ10 ปีถัดไปโอเค คุณได้ก็โอเค แต่ถ้าดูทรงแล้ว ส่วนใหญ่ก็ต้องรู้สึกว่ามันต้องมีเจ้าของ แล้วโอเค ถ้าสมมุติคุณเข้าไปแล้ว เข้าไปใช้ชีวิตเข้าไปใช้งานนู่นนี่นั่นเสร็จ สุดท้ายถ้าเขากลับมา เจ้าของมายืนยันสิทธิ์ก็ควรจะคืนเขา ตกลงกับเจ้าของดูว่าเขาจะโอเคไหมยังไง แต่บางคนอาจจะไม่พอใจ แต่คือไม่พอใจยังไงสุดท้ายก็คือออกก็จบแหละ แต่กรณีนี้ดันไม่จบ ก็คือที่เขาไปแล้วก็ไปเถียงกับเขา ก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละกฎหมายสร้างขึ้นมามันก็ต้องมีเหตุผลของมัน ซึ่งมันก็หักล้างนะ อย่างเช่นแบบเรื่องของการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ถ้าคุณไม่ได้ใช้เก็บไว้เก็งอย่างเดียว มันก็น่าเสียดายแทนที่คนจะได้ใช้ประโยชน์ก็โฉนดเขียวไงที่ผมเล่าไปเมื่อกี้มีโฉนดเขียวโฉนดแดงโฉนดเขียวนี้ปีเดียว ถ้ามีคนเข้าไปครอบครองเข้าไปใช้ประโยชน์ปีเดียวเท่านั้น คุณเสียสิทธิ์ แต่ สีแดงโฉนดแดงนสสี่ที่แบบซื้อมา ที่เป็นโฉนดแดงที่เป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยขอแค่ครบ10 ปีเนี่ยคุณสูญเสียสิทธิ์ ซึ่งตรงนี้มันก็จะหักล้างกับสิ่งที่ผมเคยคิดผมชอบแต่ก่อนก็จะคิดว่าเนี่ยเกิดก่อนจะได้เปรียบเกิดที่หลังเสียเปรียบว่าที่ดินมันมีแต่หมดลงหมดลง คนมีเจ้าของที่ดินมีเจ้าของทั้งนั้นแล้วจะทำยังไง อ๋อมีกฎหมายนี้ผมก็เพิ่งรู้นะปี2ปีนี้เพิ่งรู้ว่ามีกฎหมายแบบนี้ว่าเรื่องของครอบครองปรปักษ์มันก็จะหักล้างกับสิ่งที่ผมเคยคิดนั่นแหละก็โอเคเพราะบางคน เก็งกำไรบางคนซื้อไว้อย่างเดียวไม่ได้ใช้หรือบางคนเสียชีวิตไปแล้วแล้วไม่มีใครเข้าไปยุ่งมันน่าเสียดายเพราะที่ดินมันมีจำกัดพื้นที่มีจำกัดเผื่อเราทำอะไรได้แล้วทำอะไรได้เสร็จเรามีรายได้แล้วก็เสียภาษีให้ประเทศใช้ที่ดินให้คุ้มค่าอนาคตอาจจะส่งออกก็เอาเงินเข้าประเทศอีกอะไรแบบนั้นแต่ยังไงสุดท้ายแล้วล่าสุดก็คือคุณนุก็ปลิดชีพตัวเองสังเวยชีวิต เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดน่าเศร้าใจทางคู่กรณีทางเจ้าของบ้านก็รู้สึกเสียใจเช่นกันทีนี้เราก็เลยจะมาดูกันมาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณนุถึงปลิดชีพตัวเองถึงเลือกจะทำแบบนี้ มีเรื่องอะไรบ้างที่คุณนุต้องกังวลถึงขั้นทำแบบนี้เพราะสื่อหรือเปล่าหรือเพราะกระแสสังคมหรือเปล่าหรือเพราะคดีความที่หนักหนาสาหัสเพราะถ้าอิงตามพูดว่าสื่อหรือกระแสสังคมสองอย่างนี้เนี่ยจะถูกทนายเอามาใช้ทนายวัฒนาที่เป็นทนายของอีกฝั่งฝั่งที่ไปยึดบ้านเขาเนี่ยทนายคนนี้ก็พยายามจะโบยละ หลังจากคุณนุเสียชีวิตทนายเนี่ยแหละก็พยายามจะมาอ้างว่าเนี่ยเพราะสื่อคุณไปกดดันเขาจนทำเขาเป็นแบบนี้เพราะฝั่งคู่กรณีเนี่ยไปบอกกับสื่อมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพวกคุณเนี่ยแทนที่เรื่องของคดีจะไปสู้กันในศาลสืบพยานในศาลแต่คุณดันมาสืบพยานนอกศาลอะไรทรงๆนั้นก็เลยพยายามจะโบยว่านี่คือความผิดของอีกฝั่งคุณบอกว่าเนี่ยสื่อทำให้เขาเสียชีวิตเพราะสื่อทำให้เป็นแบบนี้ งั้นกลับกันถ้าสมมติเจ้าของบ้านเนี่ยโดนยึดที่แบบนี้โดนเอาไปใช้แล้วยังจะพยายามจะเล่นเขาถ้าเขาไม่ร้องสื่อแล้วจะมีใครช่วยเขาเรื่องจะโด่งดังจนคนมากดดันไหมแล้วถ้าสมมติไม่มีใครมาช่วยกดดันเขาไม่ร้องใครเขาสู้คดีอย่างเดียว แล้วอาจจะแบบไม่มีทนายดังมาช่วยเนี่ย เขาสู้อย่างลำบากสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้บ้านหรือแม้แต่โอเคก่อนจะสู้เขากังวลจนตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่สังเวยชีวิตตัวเองก็ได้เจ้าของบ้านนะ อาจจะเป็นแบบนั้นถ้าเรื่องมันกลับกันแต่พอเรื่องมันโด่งดังไงกระแสสังคมช่วยกันกดดันซึ่งแน่นอนคุณไม่ต้องกังวลหรอกไม่ต้องบอกว่าโอ้เพราะไปกดดันกระแสสังคมสื่อช่วยนู่นนี่ไอ้กระแสสังคมเนี่ยแหละจะตัดสินด้วยความเป็นธรรม เพราะอะไรเพราะว่ากระแสสังคมมันอยู่ตรงกลางมันเป็นคนหมู่มากคนหมู่มากเนี่ยไม่มีผลประโยชน์อยู่แล้วเช่นเดียวกับศาลเวลาสู้คดีกันในหลายเรื่องศาลก็จะตัดสินด้วยความคิดแบบวิญญูชนคนทั่วไป หมิ่นประมาทเนี่ยคุณพูดแบบนี้เพื่อต่อว่าเขา ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะถ้าฉันเป็นคนทั่วไปฉันฟังแล้วมันหมิ่นประมาทไหมล่ะฉันรู้สึกยังไงกับคำพูดที่คุณต่อว่าอีกคนนึง นี่แหละจะใช้แบบความคิดของคนทั่วไปทีนี้พอกระแสสังคมอยู่ตรงกลาง กลายเป็นว่าทุกคนสามารถพูดได้ทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งร้องสื่อฝ่ายหนึ่งจนทำให้ประชาชนมองว่าเฮ้ย อันนี้โดนเอาเปรียบคุณก็โต้แย้งสิพูดออกมาเหมือนในศาลคุณก็ต้องสู้กันสองคนอยู่แล้วถูกไหมสืบพยานไต่สวนอะไรก็ตาม ก็ต้องต่างคนต่างใช้เหตุผลตัวเองสู้เช่นเดียวกัน อยู่ข้างนอกนอกศาลเนี่ยกับกระแสสังคมต่างคนต่างพูดได้ถามว่าสื่อสัมภาษณ์คุณไหมสื่อก็ไปสัมภาษณ์คุณแล้วถูกไหมล่ะสัมภาษณ์ทั้งทนายสัมภาษณ์ทั้งคนที่ไปยึดบ้านกลุ่มคนเขาเนี่ยที่ไปยึดบ้านเขาสัมภาษณ์ แล้วถ้าคุณมีอะไรดีๆมีไม้เด็ด คนก็จะเชื่อคุณ แต่คนกลับมองว่าอ้าวก็มันไม่ใช่บ้านคุณคุณไปเอาของเขามาได้ยังไงแล้วแถมวันแรก วันที่เจ้าของบ้านเขาไปเนี่ยคุณยังไปบอกว่าโอ้ยทำหลังคาทำนู่นทำนี่จะเก็บ ซึ่งไม่สมควร มันผิดตั้งแต่แรก ถ้าวันแรกเข้าไปแล้วคืนเขาเรื่องจะไม่ลากยาวบานปลายขนาดนี้ เจ้าของบ้านก็จะจบ